สวัสดีครับ วันนี้เจอกับน้องเบียร์อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมมีรถเข้าใหม่มานำเสนอนะครับ เป็น Toyota REVO นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.4 เกียร์ออโต้นะครับ ปี 2019 นะครับ ไม่ได้โฟวินนะ คันนี้เผื่อใครหาไว้ใช้งานหรือเที่ยวปีใหม่มาลองดูครับ ได้รถออโต้ปี 19 นะครับ คันนี้ราคาผมตั้งอยู่ 499,000 บาทนะครับ ลองมาดูรายละเอียดของตัวรถกันนะครับ คันนี้เป็นรถ สีบรอนซ์เงินนะครับ เป็นเกรดรุ่น E นะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ไมล์ 70,000 กว่านะครับ คันนี้ ลองมาดูนะครับ รถสวยนะครับ แล้วก็ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับ แต่จะมีทำสีกระบะด้านซ้ายมา เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูนะครับอ่ะลองมาดูภายในนะครับ ของผมรายงานตรงหมดนะครับ ลูกค้า ดูผ่านรีวิวได้เลยนะครับอ่ะ คันนี้เลขไมล์อยู่ 70,000 กว่านะครับ 77,000 กว่ากิโลนะครับ 74,000 กว่ากิโลนะครับ รถเข้าศูนย์ตลอดเลยนะครับ มีป้ายเข้าศูนย์ทุกระยะนะครับ รถสวยๆเลยนะครับ ไมล์แค่ 70,000 กว่า ดูพวกเม็ดอาร์คพวกอะไรเดิมหมดนะครับ เห็นไหม แล้วก็น็อตแก้มไม่มีแกะน็อตประตูอะไรเดิมๆหมดนะครับ หน้าเดิมหลังเดิมนะครับ แล้วก็ดูนะครับ พวกซอกพวกสติกเกอร์อะไรคือเดิมๆหมดเลยนะครับ อันไหนที่ทำสีมาผมก็จะบอกรายงานลูกค้าตรงๆเลยนะครับ เพราะว่าผมขายออนไลน์ซะส่วนใหญ่แล้วผมไม่มีหมกเม็ดนะ ลูกค้ารับได้ลูกค้าค่อยมาดูนะครับ แต่ผมรายงานตรงหมดนะครับ จะได้ไม่เสียเวลากัน อันนี้คือเดิมหมดเลยครับ เม็ดอาร์คอะไรเดิมหมด นะครับ รถประตูอะไรก็เดิมหมดเลยครับ เห็นไหมอันนี้เดี๋ยวอยากให้ลูกค้าสังเกตความเดิมของกระบะนะครับเนี่ยถ้าเดิมมันจะมีเม็ดอาร์คเม็ดอาร์คอันนี้อาร์คโรงงานนะครับ เดิมหมดเห็นไหมมันจะมีเม็ดอาร์คให้ลูกค้าดูอยู่ อันนี้บางๆเดิมๆหมดนะครับอ่ะ อันนี้ของฝั่งขวานะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูฝั่งซ้ายนะครับ เนี่ย ลูกค้ามาดูถ้ารถมันมีทำสีมามันจะดูได้เห็นไหม อันนี้เห็นไหมครับ มันจะไม่มีเม็ดอาร์คของโรงงานนะครับ ซึ่งกระบะด้านนี้เขาทำสีมา แต่รถไม่มีชนหนักถึงโครงสร้างอะไรแน่นอนครับ ผมรีวิวให้ดูแบบตรงๆเลยอะสังเกตอันนี้เห็นไหมอันนี้คือเดิมโรงงานจะมีเม็ดอาร์ค ทำมา จากโรงงานนะครับ แต่อันนี้คือรถมันมีเคลมตัวกระบะมาเห็นไหมมันจะไม่มีเม็ดอาร์คซึ่งอันนี้ทำสีมานะครับ ซึ่งเราก็จะบอกลูกค้ากันตรงๆอยู่แล้วครับ เราไม่มีหมกเม็ดอยู่แล้วครับ อันนี้ด้านนี้ทำสีมาแต่รถไม่ได้มีโดนหนักโดนอะไรนะครับ แค่ทำสีตัวกระบะ น่าจะเบียดมานะ ผมว่าเห็นไหมลูกค้าดูเห็นไหมครับ ตัวนี้ทำสีมามันจะ ไม่มีเม็ดอาร์คเห็นไหมครับ รถจะมีทำสีตรงกระบะด้านซ้ายมานะครับ ก็รายงานกันตรงอยู่แล้วครับ ไม่มีหมกเม็ดอยู่แล้วถ้าลูกค้ารับได้นะครับ เพราะว่าผมขายถูกกว่าที่อื่นประมาณ 40,000 กว่าบาทอยู่แล้วครับ เพราะว่าตัวนี้มันขายกัน 53 54 นะครับ ปี 19 เกียร์ออโต้ นะครับ รถ สวยนะครับ แล้วก็ดูแลศูนย์ตลอดนะครับ เดี๋ยวสีแล้วก็ทำความสะอาดอะไรผมจัดการให้นะครับ เพราะรถมันเพิ่งได้มานะครับ นี่ป้ายลูกค้าเข้าศูนย์ตลอดนะครับ ไปอีกทีหนึ่ง 79,000 กว่ากิโลนะครับ รถเข้าศูนย์ตลอดนี่สังเกตจากตัวนี้ได้นะครับ นี่ ดูป้ายนะครับที่ลูกค้าเขาเข้าศูนย์ไว้นะครับ นี่ อันนี้คือรถที่เข้าศูนย์ตลอดจะมีป้าย อันนี้เขาเก็บไว้ตลอดเลยนะฮะ อันนี้คือเข้าศูนย์โตโยต้าตลอดนะครับ อยู่ในนี้หมดเลย นะครับ รถดีไม่ดีนะครับ ก็ลองดูนะครับ รถเข้าศูนย์ตลอดแล้วผมก็รายงานตรงนะครับ รถปี 19 นะครับ ให้ดูสำเนากันชัดๆเลยนะครับ รถดูแลศูนย์ทุกอย่างเดิมๆหมดนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะดูเม็ดอาร์คนะครับ เดิมหมดนะครับ อันไหนที่ทำสีเราก็จะบอกนะว่าทำสีมานะครับ เพราะมันรถมือสองมันก็ต้องมีบ้างนะครับ แต่ว่ารถอ่ะผมคัดมาแล้วครับ ถ้าประเภทชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม ผมไม่ได้เอามาเลย มาลองดูด้านหน้ากันนะครับ ด้านหน้ายังไม่ได้ล้างนะครับ ยังไม่ได้ล้างรถ ลองดูนะครับ เดี๋ยวผมทำความสะอาดอะไรให้หมดห้องเครื่องอะไรผมล้างให้เอี่ยมๆเลยรถเห็นไหม หน้าไม่มีแกะนะครับ ฝาหน้า เดิมไม่แกะเลยนะครับ เห็นไหม ไม่แกะน็อตไม่ขยับนะครับ ด้านแก้มซอกอะไรเดิมๆหมดนะครับ แก้มก็ไม่มีขยับนะครับ เห็นไหม รถถ้ามีชนมาพวกฝาหน้าต้องขยับแก้มต้องขยับซอกต้องไม่เดิมนะครับ เห็นไหมอันนี้แห้งๆเดิมๆเลย หัวน็อตไม่มีแกะโลโก้โตโยต้านะครับ เม็ดอาร์คอะไรคือเดิมหมด นะครับ คือลูกค้าสบายใจได้เลยครับ ผมคัดไม่แล้วผมรีวิวรายงานตรงหมด ลูกค้าจะพาช่างมาดูก็ได้นะครับ ของผมรายงานตรงหมด ถ้าลูกค้ามาจากต่างจังหวัดแล้ว ผมรายงานไม่ตรงตามที่คุยกัน ผมจ่ายค่าเสียเวลาให้10,000นะ มันจะได้ไม่เสียเวลากันครับ เพราะเราก็รายงานตรงหมดทุกจุดอยู่แล้วนะครับ รถไม่มีชนไม่มีอะไรทั้งสิ้นเห็นไหมครับ ไม่มีแกะเลยครับน็อต ฝากระโปรงโตโยต้านะครับ เนี่ยฝาบางๆเดิมๆเลยครับ นี่โลโก้โตโยต้าตะเข็บอะไรเดิมหมดนะครับ นี่ฝาโตโยต้า นะครับ รถเข้าศูนย์ตลอด นะครับ 400,000 กว่าบาทได้รถ4ประตูออโต้ก็ถือว่าแบบโอเคนะโตโยต้าด้วยนะครับ เกียร์ไม่ต้องห่วงอยู่แล้วครับ เดี๋ยวลองดูพวกภายในอะไรกันครับ ผมสตาร์ทเครื่องอะไรให้ดูนะ รถใหม่แค่ 70,000 กว่าเข้าศูนย์ตลอดนะครับ พวกเกียร์ออโต้ก็สบายครับ ขับสบาย ตอนนี้เกียร์ออโต้เป็นที่นิยมเลย 400,000 กว่าบาทได้เกียร์ออโต้โตโยต้าด้วยนะครับ รถผมขายกันตามราคาคือตามตำหนิ ถ้าไม่ตำหนิตัวนี้มันขายกันประมาณ 53 539 529 ผมเห็นมันขายกันนะครับตอนนี้ผมตั้งกัน 499 นะครับ ถ้าลูกค้าสนใจก็ลองมาดูมาทดลองขับดูก่อนนะครับ ผมคุยง่ายขายถูกอยู่แล้วนะครับ ประวัติดีจัดได้ล้นๆเลยครับ คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ ถ้าจัดเต็มก็ผ่อนอยู่ประมาณ 9,150 อ่ะนะครับ อันนี้คือจัดเต็มนะครับ เดี๋ยวรถผมทำความสะอาดอะไรให้หมดนะครับ ขับดีรถนะครับ และยางใหม่ปี 23 ด้วยนะครับ ใครก็ลองดูครับ ถ้าสนใจยังไงก็มาดูมาทดลองขับก่อนได้นะครับ น้องเบียร์อยู่รามคำแหง 187/1 กทมนะครับ สนใจก็โทรมาได้เบอร์ 0852374942 นะครับ มีบริการไฟแนนซ์เซ็นทั่วประเทศนะครับ ยังไงขอบพระคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ รับประกันว่าลูกค้ามาไม่เสียเวลาแน่นอนครับ เพราะผมรายงานตรงทุกจุดนะครับ รถผมคัดมาเองดูเองนะครับ ประเภทชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมผมไม่ได้เอามานะครับ แต่ถ้ามันมีตำหนิแล้ว ราคามันถูกกว่า บางคนเขาไม่ได้ซีเรียส เพราะมันไม่มีชนหน้าไม่มีอะไรมา เขาคิดว่ามันคุ้มมาถูกกว่า 4-5 หมื่น ใครจะไม่เอานะครับ เงิน 4-5 หมื่นไว้ใช้ทำอะไรได้เยอะนะครับ ยังไงขอบพระคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ